ท่านสมศักดิ์คุณเงินครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ กับผมสมศักดิ์คุณเงิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคพลังประชารัฐ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมใคร่ขออนุญาตเอาความทุกข์และความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร กลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือ มาฝากท่านประธานเพื่อหาทางแก้ไขเยียวยา ท่านประธานครับ เดือนตุลาคมทั้งเดือน ในพื้นที่ผมคือในพื้นที่อำเภอหนองเรือ ตำบลบ้านผือ หมู่ที่6 7 8 และ 9 4 หมู่บ้าน เกิดโรคระบาด ให้โคกระบือและแพะ ตายไปจำนวน100ตัว โดยไม่มีทางแก้ไขเยียวยาได้ทัน ต้องขุดใช้รถแบ็คโฮขุดหลุมและฝังอย่างเดียว เจ้าหน้าที่ของทางกรมปศุสัตว์ ได้เดินทางไปดูแล แต่ก็เป็นไปด้วยความล่าช้า และไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทันท่วงที เขาว่าเป็นโรคคอบวม Hemorrhagic Septicemia ก็เป็นเรื่องที่ ได้นำความสูญเสียมาให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนทั้งหมด นะครับ19ครัวเรือน เป็นจำนวน โค ทั้งหมด19ตัว เป็นกระบือ77ตัวเป็นแพะ3ตัว รวมเป็นค่าเสียหายทั้งหมดประมาณ 3,400,000 บาท เรื่องนี้ ทางกำนัน สุภาพเสนาพล ท่านสารวัตรกำนันและผู้ใหญ่บ้านทั้ง4หมู่บ้าน ได้เข้ามาพบ และก็ได้ยื่นเรื่องราวให้กับผมได้นำมาหารือท่านประธาน บางคน โคกระบือตายยกคอก เรียกว่าหมดถือว่าหมดไม้หมดมือของพี่น้องเกษตรกร บางคนก็ตายไปครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสถานการณ์เช่นนี้1เดือนเศษๆที่รอการช่วยเหลือเยียวยา จนบัดนี้ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้รับการช่วยเหลือแก้ไขอย่างไร เพราะฉะนั้นกับผมใคร่ขออนุญาตกราบเรียนฝากท่านประธานด้วยความเคารพได้กรุณามอบให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กรุณาดูแลเยียวยาและชดเชยให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปด้วยจะเป็นพระคุณครับ
ครับ